ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ข่าวคราวของช่วงที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านราชบุรี เอฟซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดในรุกวัย ยี่สิบสาม ปีครับเตรียมย้ายไปอยู่กับทางด้านราชันมังกรหลังดีลที่จะยกไปซบการท่าเรือ เอฟซี ครับส่งผลให้ล้มลงไปเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับโดยทางฝั่งของทางด้านราชบุรี เอฟซี นั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับจอดที่จะคว้าตัวทางด้านกรวิชญ์ ทะสาครับในรุกจาก บีจี ปทุมเข้าร่วมทีมครับด้วยสัญญายืมตัวพร้อมกับออปชั่นเซ็นถาวรครับเตรียมที่จะสู้ศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งโดยนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีนั้นครับเพิ่งจะย้ายมาจากเมืองทองยูไนเต็ดครับมาอยู่กับ บีจี ปทุมครับเมื่อช่วงเลกที่สองของฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เขาไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ครับทำให้ต้องหลุดจากแผนการทำทีมในขณะที่ยังเหลือสัญญาเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นแหละครับและก่อนหน้านี้ครับสำหรับทางด้านเดอะแรบบิทครับก็ได้ตัดสินใจครับที่จะปล่อยทางด้านกรวิชญ์ย้ายไปอยู่กับการท่าเรือ เอฟซี แต่ล่าสุดครับจากการที่ไม่สามารถตกลงเงื่อนไขต่างๆระหว่างนักเตะและสโมสรได้ครับส่งผลทำให้ครับดิวล้มลงไปเป็นเชียบเลยครับกระทั่งล่าสุดครับเป็นทางฝั่งของราชบุรี เอฟซี ที่เจาะที่จะคว้าเจ้าตัวเข้าร่วมทีมโดยสัญญายืมตัวก่อนหกเดือนครับพร้อมกับออปชั่นเซ็นถาวรหากทำผลงานได้ดีนะครับและสัปดาห์นั้นกรวิชญ์ ทะสานั้นครับก็มีโอกาสลงเล่นให้กับ บีจี ปทุมครับไปเพียงแค่เก้านัดจากทุกรายการครับยิงไปได้หนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยเกมล่าสุดครับเกมสุดท้ายครับก็คือการถูกเปลี่ยนลงมาเป็นตัวสำรองก่อนที่จะแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับไปสองประตูต่อศูนย์ชดคว้าแชมป์รีโวคัพเลยฮะ ในส่วนที่ข่าวคราวที่สองครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าบอยฉัตรชัย บุตรพรหมกันหน่อยครับล่าสุดทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทได้ประกาศคว้าตัวทางด้านฉัตรชัย บุตรพรหมครับดึงกลับร่วมทีมอีกครั้งเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมนั้นครับทีมในศึกไทยลีกครับล่าสุดได้ประกาศดึงตัวให้กลับมาครับสำหรับทางด้านเจ้าบอยฉัตรชัย บุตรพรหมครับผู้รักษาประตูวัยสามสิบหกปีครับกลับมายังทีม บี จี สเตเดียมอีกครั้งเลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านฉัตรชัย บุตรพรหมนั้นครับก็ได้สิ้นสุดสัญญายืมตัวกับทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟซี ทีมในศึกไทยลีกครับเป็นเชียบเลยครับทำให้ได้กลับมายืนในด่านสุดท้ายกับ บีจี ปทุมอีกครั้งหลังจากที่เคยย้ายเข้าร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยกันแหละครับและสัปดาห์นั้นฉัตรชัย บุตรพรหมนั้นครับในด่านวัยสามสิบหกปีครับก็เพิ่งที่จะต่อสัญญากับ บีจี ปทุมออกไปอีกสามปีครับก่อนที่จะปล่อยตัวมาร่วมทีม พี ที ประจวบ เอฟซี ทีมร่วมลีกครับด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลนี้โดยลงเล่นในเกมลีกครับให้กับประจวบมาทั้งหมดสิบนัดเก้าร้อยนาทีครับเสียไปสิบสามประตูเก็บได้สองคลีนชีทพร้อมกับช่วยต่อพิฆาตครับจับอันดับที่สิบเอ็ดของตารางคะแนนไทยลีกครับก่อนที่จะกลับมาคืน บี จี สเตเดียมอีกครั้งในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สามครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเดอะบรุ๊คเกอร์กันหน่อยครับล่าสุดได้ออกมาแยกทางกับสวรรค์แคปเตรียมที่จะลุยลีกสูงสุดของประเทศอินโดนีเซียเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านดีแลน เดอ บรุ๊คเกอร์นั้นครับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีครับล่าสุดได้ประกาศแยกทางกับทางด้านนครราชสีมา เอฟซีหลังสิ้นสุดสัญญาฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง เป็นที่แน่นอนเลยแหละครับซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับโดยล่าสุดครับมีการเปิดเผยนะครับว่าทางด้านดีแลน เดอ บรุ๊คเกอร์นั้นครับได้ย้ายเข้าร่วมทีมอย่างทางด้านสโมสรบายังคาราครับทีมในลีกสูงสุดของทางด้านอินโดนีเซียลีกาหนึ่งด้วยกันเลยครับและสำหรับทางด้านดีแลน เดอ บรุ๊คเกอร์นั้นครับย้ายมาร่วมทีมนครราชสีมา เอฟซี ครับในช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับฝากผลงานไว้กับทางด้านนครราชสีมามาด้า เอฟซี ครับในฤดูกาลนี้ครับรวมทุกรายการไป ยี่สิบ นัดด้วยกันเลยครับในส่วนที่ประเด็นที่สี่ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านฉลามชลกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านมาโกโตะเทกุนัมบุริครับกุนซือของทัพฉลามชลได้ออกมาเคลื่อนไหวเลยครับก่อนที่จะประเดิมการฝึกซ้อมปรีซีซั่นครั้งแรกครับด้วยการให้สตาฟโค้ชเช็คความพร้อมของสนามทั้งหมดเลยครับ โดยซึ่งทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านมาโกโตะเทกุนัมบุรินั้นครับหัวหน้าผู้สอนของทางด้านชลบุรี เอฟซีครับได้มอบหมายให้กับทางด้านอีชางยาบครับโค้ชฟิตเนสเทรนเนอร์หรือทางด้านคุณวงทวัฒน์ครับล่ามประจำสโมสรพร้อมกับทีมงานสตาฟโค้ชและเจ้าหน้าที่เช็คความพร้อมของสนามฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ทั้งหมดเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับทัพฉลามชลครับก็มี plan เลยครับที่จะ comeback เริ่มกลับมาฝึกซ้อมปรีซีซั่นมือแรกวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ครับจึงได้ให้ทีมงานสตาฟโค้ชเดินทางไปยังสนามฝึกซ้อมเพื่อที่จะเช็คความพร้อมในด้านต่างๆครับทั้งพื้นสนามห้องพักนักกีฬาสตาฟโค้ชและอุปกรณ์การฝึกซ้อมทั้งหมดเลยครับและสำหรับทางด้านมาโกโตะเทกุอัมโมรินั้นครับก็ได้วางโปรแกรมการฝึกซ้อมไปเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายและฟิตเนสครับก่อนที่จะในส่วนการฝึกซ้อมเทคนิคและเทคนิคภายในสนามจะเริ่มฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปอัปเดตไทยลีกสองกันหน่อยครับเวลาสุดครับทางฝั่งของทางด้านระยอง เอฟซี ครับทีมในศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพครับหรือไทยลีกสองครับได้แถลงการขอขอบคุณและได้ประกาศแยกทางกับทางด้านราฟาเอล กัลยาร์โด้ครับจอมทัพชาวบราซิเลียนหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อย่างเป็นทางการเลยครับโดยนักเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีนั้นครับได้ย้ายเข้าร่วมทัพม้านิลมังกรครับในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลนี้ครับและได้ลงเล่นในลีกไปทั้งหมด สิบหก นัดตัวจริงทุกเกมครับยิงไปได้ แปด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์และมีส่วนพาทีมจบอันดับที่ เจ็ด ของตารางจนเกือบได้ไปเตะรอบเพลย์ออฟครับหลังมีแต้มเท่ากับสุพรรณบุรี เอฟซีครับอันดับที่ หก แต่ต่างผลต่างกันแค่ทางด้าน เอส ทู เอส เป็นรองเท่านั้นแหละครับซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านสโมสรระยอง เอฟซี ครับก็ได้ออกมาโพสต์ขอขอบคุณทางด้านราฟาเอล กัลยาร์โด้ผ่านทางด้านแฟนเพจของสโมสรเลยครับว่าทางด้านสโมสรระยอง เอฟซี ครับต้องขอขอบคุณทางด้านราฟาเอล กัลยาร์โด้ขอขอบคุณครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมและขอขอบคุณเลยครับที่เข้ามายกระดับของสโมสรแห่งนี้ขอขอบคุณเลยครับช่วงเวลาที่มีความสุขถึงแม้ว่าจะไปไม่ถึงฝันสุดท้ายนี้ครับสโมสรครับขออวยพรให้ทางด้านราฟาเอล กัลยาร์โด้ประสบความสำเร็จในอาชีพนักเตะนักฟุตบอลต่อไปรวมถึงกับมีความสุขกับความท้าทายครั้งใหม่ต่อไปในอนาคตอีกด้วยนะครับ สำหรับทางด้านราฟาเอล กัลยาร์โด้และทางด้านระยอง เอฟซี ด้วยกันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ